สวัสดีครับคุณผู้ชม ถังน้ำมัน เค เอส อาร์ ตอนนี้ขัดยาเสร็จแล้วครับ มาดูกันครับ หลังจากที่ทิ้งไว้ให้แลกเกอร์แห้งนะครับ ก็ ขัดยานะครับ อันนี้ผมลูบปรับผิวด้วยเบอร์กระดาษทราย เบอร์ สองพัน ก่อนนะครับผมเพื่อจะปรับผิวให้เรียบ ยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้ปั่นยาเสร็จแล้ว นะครับ ไร้ซึ่ง ริ้วรอยไร้ซึ่ง เม็ดผิวส้มไร้ซึ่งรอยขนแมวนะครับ ปั่นด้วยใบขนแกะ รูปเบอร์ สองพัน ปั่นด้วยเบอร์ขนไอใบปั่นขนแกะ แล้วก็ตามด้วยใบขัดฟองน้ำนะครับ ยาขัดที่ใช้ก็นี่นะครับผมรอนะครับ สามหนึ่งศูนย์ อันนี้เป็นทั้งขัดหยาบและก็ขัดละเอียดนะครับ ปั่นเพื่อจะลบรอยเส้นกระดาษทรายนะครับ แล้วเพื่อความฉ่ำเงาวาวยิ่งขึ้นนะครับหกสองแปดนะครับ อันนี้เป็น ยาขัดชักเงานะครับ เป็นยาขัดชักเงาปั่นกับใบฟองน้ำนะครับ ก็จะได้มาแบบนี้เลย มา อันนี้เป็นถังน้ำมันมอเตอร์ไซค์ เค เอส อาร์ นะครับ แต่สีที่ผมใช้พ่น เป็นสีของรถ Mazda นะครับ Mazda สอง เป็นสีดำ สีดำบอลนะครับ ดำมีบอล ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม คลิปนี้ก็เนี่ยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ มาจบงานครับ มาจบงาน จากคลิปที่พ่นถังน้ำมันไปนะครับ คลิปนี้ก็มาจบงาน แล้วก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับยาขัดนะครับ ยาขัดรอนะครับ อันนี้เป็นเป็นไซส์ทดลองของผมนะ แต่ว่าถ้าไซส์ที่ผมขายจริงๆอ่ะมันจะเริ่มที่ห้าร้อยกรัมนะครับสำหรับขวดนี้ก็เป็นขวด test นะครับ แต่ว่าอันนี้มันปริมาณหนึ่งลิตรนะครับ แต่ที่ผมขายอยู่มันมีไซส์ ห้าร้อยกรัมนะครับห้าร้อยกรัม แล้วก็ยาขัดห้าร้อยกรัมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเอามา test นะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับ สนใจยาขัด ขัดหยาบขัดละเอียดนะครับ ตัวนี้เป็นขัดช่างเงานะครับ เพื่องานตอบโจทย์ตอบโจทย์งานสีดำนะครับ ที่มันมีปัญหาเรื่องหมองซีดลบเส้นไม่หายโน่นนี่นะครับ ล้างแล้วกลับมาซีดมาด้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ยาขัดตัวนี้นะครับสองตัวนี้ตอบโจทย์จบนะครับผม รับรองนะครับ รับรองจะไม่กลับมาซีดมาด้านเป็นอันขาดนะครับ ถ้าขัดได้แบบนี้แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะล้างด้วยน้ำยาล้างจานน้ำยาผงซักฟอก หรือว่าน้ำยาเช็ดคราบ ความเงาก็ยังอยู่อย่างนี้นะครับผม โอเคครับผมขอฝากไว้ด้วยครับ ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม